ขอน้ำปลา ถ้ากับมีหนังมาหมื่นมาเมื่อคืนเนาะ
น้ำบุญ
แบบนั้น
โอ้โห สุดยอด
สุดยอดมาก
เสียงดังฟังชัด มัด นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปมันทำมันนุ่มหยอดให้หน้ากัน
กินเขา
ปกติว่า
ไปนะ ไปนะ
อย่าไปนะ ไปนะ
มันแดด
มันฮ้อนแดด อย่าไปนะมันฮ้อนแดดนะ
บอกน้องไปไม่จะไปนะมันนอนแดด
เฮ้ยจะมาเด้อเฮ้ย เฮ้ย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 จะมาเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมาเด้อเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมาเด้อเด้อไม่ยังไม่ไง
มาคน
จำจีเย่
เออหนึ่งสองจำจีเอ้ พวกนั้นหดจีบ่ได้เลย
โอ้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 
เขากินม้วนหลายเขาดีใจหลายเขา กินแล้วก็
เอาน้องน้องเพชรเอาข้าวโพดไหมเนี่ย น้องเพชรนะ
กินกินกินหากินนมมันก็ฝุ่น
โอ้โอ้โอ้น้ำเฮียน้ำเฮีย เฮียแล้วบนเฮีย
คนละร้านเพิ่นเอามงกุฎมาใส่ให้บ่ยอมถอดเลยพี่น้อง
ร้าน
อ่ะเอาบ๊ายบายก่อน <laughs> ตาบ๊ายบาย